สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านครับเป็นหัวข้อของปลากระพงนะครับ เราอยู่กันที่นิยมยาตราจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับ ก็ใกล้ๆกับแปดริ้วเนาะแหล่งเลี้ยงปลากระพงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แต่วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปคุยนะครับ ไปพบกับ เจ้าสำนักที่เลี้ยงปลากระพงเป็นคนแรกนะครับในเขตของนิยมยาตราที่สมุทรปราการนี้นะครับผมด้วยประสบการณ์การเลี้ยงกว่า 40 ปีนะครับ รวมถึงผลผลิตของปลากระพงที่นี่นะครับผมก็ได้ครับรับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ประจำจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับสำหรับ ทางน้าฉลวยนะครับผมของฉลวยฟาร์มปลากระพงนะครับกับ เรื่องของประสบการณ์การเลี้ยงปลากระพงกว่า 40 ปี และเลี้ยงยังไงให้มีกำไรในภาวะปัจจุบันที่ต้นทุนสูงครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางน้าฉลวยนะครับหรือฉลวยฟาร์มนะครับผมเจ้าสำนักของปลากระพงนะครับรายแรกที่ตำบลนิยมยาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับเดี๋ยวเรามาฟังประวัติของน้าหลวย แล้วก็เรื่องของตัวความเก่งกาจในเรื่องของการเลี้ยงปลากระพงขาวนะครับสวัสดีครับน้าหลวยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
โอ้เมื่อกี้ได้คุยกันว่าน้าหลวยนี่คือเขาเรียกว่าถือว่าเป็นเจ้าสำนักในการเลี้ยงปลากระพงขาวของไทยเลยเนาะ
ครับ
นะในเวิร์กนี้ป่ะในเวิร์กนิยม
ใช่ครับในเขตตำบลนิยมอำเภอบางบ่อเนี่ยนะครับผมเป็นเจ้าแรก ที่ทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525-26
25ผมยังไม่เกิดเลย
เป็นเริ่มต้นที่ การทดลองเลี้ยง
อ่า
ครับนั่นแหละคือ ผมเป็นคนบุกเบิก แรกๆของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ครับจริงๆมันก็ติดกับฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วเนาะจริงๆมันแค่ข้ามคลองข้ามคูก็ถึงละ
ใช่ครับใช่ ครับคือ ผม เริ่มจากเลี้ยง200ตัวมาถึงปัจจุบันนี้ก็ เพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วเมื่อก่อนนี้ก็ใช้ปลาเหยื่อ
อ่า
เลี้ยงมา จนถึงปี53
ครับก็คือเลี้ยงมาถึงปีเดี๋ยวก่อนนะหลวย แนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรอะไรแป๊บนึงวันนี้ผมลืม
อ๋อ ครับครับผมโอเคผมชื่อนายเชิดศักดิ์
อ่า
นามสกุลฝักแคเล็กนะครับหรือฉลวยฟาร์มปลากระพง
อ่า
ครับตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่
ครับ
9/1 หมู่ 4 ตำบลคลองนิยมยาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โหบอกหมดเลยนะครับ
นะครับ
บอกครับเป็นลูกหนี้ใครนี่บอกเขามาทวงถึงที่นี่ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เป็นไรครับคือผมยินดีทุกท่านนะฮะ
เออยินดีต้อนรับนะฮะ
ครับครับยินดีต้อนรับ
ก็คือของน้าหลวยนี่คือเลี้ยงปลากระพงมากี่ปีแล้วเนี่ยถ้าตั้งแต่เริ่มที่บอกว่าเลี้ยงตั้งแต่เริ่ม200ตัวเนี่ย
คือ200ตัวเนี่ยผมเอามาทดลองแบบว่า ตั้งแต่ปีพ.ศ.
2 25 26
2525 26 เริ่มฝึกเลี้ยงโดยที่ ใช้ปลาเหยื่อ
ครับ
ใช้ปลาเหยื่อเอามีดสับให้กิน
ครับ
นะครับทดลองเลี้ยงดูก็สมัยนั้น เลี้ยงแค่4 เดือนเอง
อืม
ปลา 7-8 ขีด
ทำไมอุ้ยสมัยนั้น4 เดือนเอง
ครับคือสมัยนั้นน้ำดี
ทั้งที่
ทุกอย่างบ่อเบอร์อะไรมันก็ไม่มีมลภาวะ
อืม
มันค่อนข้างดีเลี้ยง 4-5 เดือนใช้ได้หมดแล้วเป็นปลาไซส์ปลาโล
ก็คือสิ่งแวดล้อม อืม
ครับ
4 เดือน
ครับ
ใช้ปลาเหยื่อสับ
ใช่
ได้ไซส์หมดแล้วปลาไซส์ตั้งแต่ก็คือถ้าเป็นปัจจุบันก็คือ7-8
ได้ครับ
ขีดจนถึงโล
ใช่ครับ
ได้แล้ว
ครับ
โอเคก็หมายความว่าหลังจากนั้นคือพอการเลี้ยงขยายมากขึ้นมันก็สิ่งแวดล้อมมันก็
อ่า
แย่ลง
คือสมัยก่อนเลี้ยงบางตัวในที่จำนวน1 ไร่อย่างเงี้ยเราใส่แค่ทดลองเลี้ยงแค่200-300 ตัว500 ตัว จำนวนปลามันบาง
ครับ
แต่มาสมัยนี้การพัฒนามันมากขึ้น
ครับ
มันก็ใส่หนาแน่นขึ้น
อืม
ก็มันก็เลยโตช้ากว่าเดิมนิดนึง
ครับ
ครับ
ปัจจุบันก็คือน้าหลวยเลี้ยงปลากระพง40 ปีแล้วก็เราขยายของเราเรื่อยมานะฮะปัจจุบันของน้าหลวยเนี่ย มีบ่อปลาเลี้ยงปลากระพงอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่บ้างแล้วก็ในส่วนเครือข่ายของน้าฉลวยด้วย
ครับ
แล้วก็รูปแบบการเลี้ยงของเราก็เปลี่ยนเป็นแบบยังใช้เหยื่อสดหรือว่าเป็นอาหารเม็ดหมดแล้วครับ
คือ
เล่าให้ฟังหน่อย
ของผมเองเนี่ยนะ แรกๆก็มีที่ประมาณ5 บ่อ ต่อมาก็ขยายเพิ่มเป็น11 บ่อ
ครับ
หมดเนื้อที่เลยนะครับก็เลี้ยงปลามา จากสมัยก่อนก็ใช้ปลาเหยื่อมาโดยตลอด
จน
จนถึงปีพ.ศ.
53
53
53
อาหารเม็ดได้พัฒนาขึ้นมา ก็มาลองฝึกเลี้ยงดู
ครับ
ปรากฏว่า มันได้ผลดีพอสมควรเริ่มต้น
อะไรเป็นเหตุจูงใจให้น้าหลวยเปลี่ยนแนวทางเป็นจากเหยื่อสดเป็นอาหารเม็ด
คือสมัยนั้นปลาเหยื่อค่อนข้างจะหายาก
ตอนนั้นเริ่มหายากแล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วอาหารเม็ดเนี่ยเรามาวิเคราะห์เหตุการณ์แล้วว่าอาหารเม็ดเนี่ยคือเราเวลาเราไปเลี้ยงเนี่ย มันเหลือเนี่ยมันไม่เสียเราก็เก็บเอามาไว้เลี้ยงวันต่อไปได้
หมายถึงว่าเหลืออย่างนี้นะ
อ่า
ที่ว่ากองตั้งไว้เนี่ยคือเราเก็บได้ถ้าเราใช้ไม่หมดแต่ถ้าเทียบกับเหยื่อสดนี่คือเราต้องเอามาโม่
ใช่ครับ มาวันต่อวันเอาให้เลี้ยงหั่นวันต่อวัน
ต้องใช้ให้หมดด้วยถ้าไม่หมดเน่า
ต้องใช้ให้หมดถ้าไม่หมดก็ต้องเอามาเก็บมาเน่ามันเสียหาย ใช้เม็ดเนี่ยคือเหลือจากที่ไปเลี้ยงแล้วเนี่ยเอาเข้ามาเก็บมันไม่เสียหาย ครับ
ก็คือถ้าคือใช้เม็ดก็คือถ้าเราให้ไม่หมดหรือว่าเนี่ยเราก็เก็บไว้ให้มื้ออื่นให้ว
วันต่อไปั
นต่อไปได้
ครับ
ครับ แล้วตอนที่ตัดสินใจเลือกเปลี่ยนเป็นเม็ดเนี่ย ตอนนั้นเคยคิดเราคิดไหมว่าเอ๊ะผลการเลี้ยงมันจะสู้อาหารเหยื่อสดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ หลวยคิดยังไง
คิดครับคิดคือช่วงนั้นเรา เราที่เราเริ่มแรกเลยนะเราก็ใช้เหยื่อมาคือเป็นประจำอยู่แล้วเราก็รู้แล้วว่าปลาเหยื่อเนี่ย
ใช่
เราใช้แล้วมันได้ผลผลิต เป็นยังไงแต่เริ่มต้นที่มาเปลี่ยนอาหารเม็ดเนี่ยเราก็เริ่มทดลองมา ประมาณครึ่งปี
อืม
นะครับผลปรากฏว่า มันก็ได้ผลดีพอสมควร แล้วหลังจากนั้นมา1 ปีต่อมาเราก็เห็นว่าการ เราได้จับผลผลิตออกมาแล้วอาหารเม็ดเนี่ยได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ก็คือมันมีหลังจากนั้นก็พอได้ลองเนี่ยอาหารเม็ดมันก็ยังมีเขาเรียกว่ามันก็มีการพัฒนาของเขา
ใช่ครับ
ให้เหมาะสมกับไอ้นี่มากขึ้นเรียนรู้กันด้วยกัน
คือการเลี้ยงของอาหารเม็ดเริ่มมีดีขึ้น ได้ผลผลิตดีขึ้นไม่แพ้ปลาเหยื่อ
อืม
ก็เลย เปลี่ยนจากปลาเหยื่อมาเป็นอาหารเม็ดทั้งหมดเต็มรูปแบบในปีพ.ศ.
อ่า
2554
ครับก็คือปีหนึ่งเราที่เราได้ลองก็เปลี่ยนมาเป็นอาหารเม็ด100%ละ
100% เลยก็
ครับ
ไม่ได้ใช้ปลาเหยื่อ ครับ
ปัจจุบันของน้าหลวยเนี่ยเราเลี้ยงปลาของเราเองเนี่ยเราปล่อยปลายังไงบ้างครับ
คือผมเองเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ย สมัยก่อนนู้นเราใส่แค่ 2,000
อืม
แต่เวลาขึ้นปลามาแล้วเนี่ย มันได้ผลผลิตไม่เต็มที่
อืม
ที่เราดูแลมันไป เราเลยมาเพิ่มเป็นไร่ละ 4,000
หมายถึงว่าได้ผลผลิตไม่เต็มที่หมายถึงว่าเราดูแลเราจัดการดี
ใช่
เหมือนแล้วจัดการดีในที่นี้คือได้ปลามาเท่านี้คือคิดว่าถ้าเพิ่มปลาไปอีกก็ไม่มีปัญหาเพราะคุณภาพเราดีการจัดการ
ครับ คือเราเลี้ยงต่อรุ่นเนี่ยมันเรารู้ใส่ 2,000 ตัวต่อไร่เราก็ดูแลเท่าเดิมใส่
อ่า
4,000 ตัวต่อไร่ เราก็ดูแลเท่าเดิมแต่มันได้ผลผลิตมากขึ้น
ก็ดูแล อ่า อ่า
เราก็ทำเลยตอนหลังๆนี่ผมก็ใส่ 4,000 หมด
ครับ
ต่อ1ไร่นะครับ
ก็คือจนนั้นเราปัจจุบันก็เราเลี้ยงที่ 4,000 ตัวต่อไร่
ใช่ครับ
ก็เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ผมถามน้าหลวยนิดนึงว่าโอ้โหเลี้ยงมา40ปีเนี่ยหัวใจสำคัญของการเลี้ยงปลากระพงให้ประสบความสำเร็จไม่พอต้องมีกำไรในภาวะปัจจุบันด้วยแล้วหลวยหัวใจสำคัญคืออะไร
คือมันมีหลายๆปัจจัย
อืม
นะครับ 1 พันธุ์ลูกปลา ต้องดี
อืม
2 น้ำและพื้นที่ก็ต้องดี
เดี๋ยว ดี อ่ะขอข้อแรกก่อนขยายความลูกปลาดีไงเพราะว่าปลากระพงนี่ส่วนใหญ่ก็สองคลองที่เดียว
ใช่ครับ
เลือกยังไง
คือสมัยก่อนนี้มันเป็นแค่ปลาตุ้มเอามาฝึกอาหารเม็ด
ครับ
ก็เราก็มาดูแลเองทำเองก็ จนฝ่าได้เป็นปลา3 นิ้วก็ร่อนขยายแบบเอาไปลงบ่อ ได้พันธุ์ปลาที่ ดีมา แล้วเราเอามาทำเองดูแลเองฝึกอาหารเม็ดเอง
ครับ
นั่นแหละมันก็ทำให้ลูกปลาของเรามีคุณภาพ
ก็คือเอามาชำก่อนแล้วก็ฝึกด้วย
ใช่ครับ
อาหารเม็ดด้วย
ครับแล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็ย้ายไปลงแยกขนาดไซส์เอาไปลงแต่ละบ่อละบ่อ
อ่า ก็
ก็ ก็อาหารเม็ด
ข้อ
ก็ใช้อาหารเม็ด
ตอนอนุบาลตอนฝึกพอหลังจากที่เราชำแล้วก็ฝึกกินให้กินอาหารเม็ดแล้วเนี่ยก็คือเราต้องเขาแน่ใจว่าปลาแข็งแรงแล้วก็อัตรารอดดีแล้วก็กินอาหารเม็ดเป็น100%
ใช่ครับ
แล้วก็ไปลงบ่อไร่ละ 4,000 ตัวอะไรดังนั้นน้าหลวยบอกว่าน้ำและการจัดการในบ่อเป็นยังไงที่ต้องว่าสำคัญถามหน่อย ให้ความรู้ให้วิชาหน่อย
น้ำก็คือเราก็ต้อง น้ำที่ใส่บ่อไปก็ต้องดูแลน้ำปรับคุณภาพน้ำให้ปกติ
ปกติ
วัดมีหมอของเบทาโก
อ๋อครับ
มาดูแลให้
ครับ
ก็มีวัดค่า pH อังคลาย ก็ น้ำมีเชื้อโรคอะไรไหมอะไรเงี้ยก็หมอก็มาดูแลให้
ครับ ไอ้คาบน้ำให้ปกติของน้าหลวยเนี่ย ปกติของน้าหลวยคือมันต้องน้ำต้องเป็นยังไงอ่ะขอขยายความนิด
ก็ อย่าง pH เนี่ยก็7ประมาณ7
อ่า
แล้วก็ น้ำก็ต้อง ไม่มีเชื้อ
อืม
หมอจะมาตรวจให้ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก ผมจำไม่ได้แล้ว
ไอเชื้อไวรัสเชื้อวิบิโอ
ครับใช่นั่นแหละ
แบคทีเรียอะไรพวกนี้เหรอครับ
แบคทีเรียใช่ใช่น้ำก็จะต้องสะอาด
สะอาด
แล้วก็ลงลูกปลาเล็ก
น้ำเราใช้จากไหนของน้ำ
ส่วนใหญ่ก็จากคลองวิ่งไปพักบ่อ
วิ่งไปพักบ่อแล้วเราต้องมีใช้สารฆ่าเชื้อสารเคมีอะไรไหมครับ
อ๋อก็ไม่แค่พักเฉยๆส่วนใหญ่ก็จะใส่ไอ้เนี่ยไอ้
เอา พักเฉย
สเมทไท
ๆสมัยไทย
สเมทไทไอ้แบบเหมือนปุ๋ยอ่ะเวลาเอาน้ำไปพักเนี่ยเราจะเอาสเมทไทใส่พักน้ำประมาณ3
ครับ อืม
วัน 5 วัน
อืม
ถึงจะเอาไปลงบ่อ
ครับ
ครับ
อืมครับแล้วเรื่องของการเลี้ยงการจัดการพอเราปล่อยปลาไปแล้ววัดน้ำตรวจคุณภาพน้ำเสร็จหลังจากนั้นคือเรามีการจัดการการเลี้ยงไงไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารการดูแลระหว่างการเลี้ยงจนถึงจับ
ก็
สำคัญอะไร
เราใส่ปลาไปแล้วก็ตั้งไปตีน้ำออกซิเจน
อ่า
ต้องให้ออกซิเจน แล้วก็เลี้ยงอาหาร2 มื้อเช้าเย็น ครับก็ มีการเติมน้ำช่วงแรกๆทุกครึ่งเดือน
ครับ
ทุกครึ่งเดือนตอนปลาที่เราเอาปลาเล็กไปลงเนี่ยเราก็จะเติมน้ำทุกครึ่งเดือน จนฝาปลาได้ขนาด5 ขีด 6 ขีด ก็เติมน้ำเต็มบ่อ หลังจากน้ำเต็มบ่อแล้ว เราก็ดูว่าสภาพน้ำคงที่ไหมถ้าสภาพน้ำคงที่เราก็เติมอย่างเดียวแต่ถ้าสภาพน้ำไม่คงที่เราก็มีการถ่ายเทน้ำ
อืม ถ่ายออก
ถ่ายเทน้ำเอาน้ำเก่าออกเอาน้ำใหม่เติมเข้าไป
ไอ้ไม่คงที่หมายถึงว่าน้ำแบบว่าไม่ดีน้ำสีเข้ม
ครับใช่คือน้ำสีเขียวบ้างเข้มบ้างหรือเราเอาหมอมาดูแลแล้วอาจจะมีเชื้อ
เขียว
โรคบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายเทออกไป
ๆอ่า อ่า
แล้วก็เอาน้ำใหม่ที่เราพักน้ำใส่ ใส่ฆ่าเชื้อไว้เอามาเติม
อ่า ครับก็ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการจัดการของเรา
ใช่ครับ
อาหารก็ให้เช้าเย็น
เช้าเย็น
ครับ
แล้วเครื่องออกซิเจนนี่เราต้อง ดูแลอย่างดีตีอย่างสม่ำเสมอ
รู้ยังไงว่าออกซิเจนพอแล้วไม่ขาดสำหรับปลากระพงใช้เครื่องตีน้ำแขนหนึ่งอย่างเงี้ยสมมติว่าอีกหนึ่งแขนรับน้ำหนักปลาได้เท่าไหร่
หนึ่งใบ แขนเนี่ยเราจะตี10ใบ
อ่าอ่า
หมายความใหม่ๆนะเริ่มต้นใหม่ๆเราตีแค่10ใบใบนึงเนี่ยช่วงเล็กๆเนี่ยมันจะตีได้10ใบเนี่ยมันตีได้ปลาถึง10,000ตัว
อ่าฮะ 10,000ตัวพอปลามันเริ่มโตขึ้นมันก็ต้อง
โตขึ้นเราก็ไปตั้งอีกพวงหนึ่ง
อ่า
อีก10ใบ
อีก10ใบ
10ใบก็ดู เราเลี้ยงช่วงมื้อเช้าเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าถ้าออกซิเจนไม่พอเนี่ยปลาจะไม่กินอาหาร
อืม
แต่ถ้าออกซิเจนที่เราตีไว้แขนเดียวพอเนี่ยปลาจะกินอาหารปกติแต่ถ้าเราวันไหนที่เราดูแล้ว
อืม
กินอาหารลดลง หรือกินอาหารไม่ดีสัก2วันเนี่ยเราต้องเปิดตัวที่2เพิ่ม
อืม อันนี้คือการแก้ปัญหาของเราและการสังเกต
แก้ปัญหา ครับตัวที่2เพิ่ม คือตัวที่2เนี่ยเราไม่ได้เปิดพร้อมกับตัวที่แรก
ตลอด เราก็เปิดแค่ตัวเดียวก่อน
เปิดตัวเดียวแล้วตัวที่2เนี่ยเราอาจจะไปเปิดตี 4ตี 5ก็ได้ช่วยระยะช่วงเช้ามืดอย่างเดียว
ครับ
แล้วเราดูว่าการกินอาหารปกติก็ใช้ได้ถือว่าออกซิเจนพอ
ครับ โอเค แล้วก็พูดถึงในเรื่องของอาหารบ้างอาหารที่เลือกอาหารเม็ดที่เลือกใช้ น้าหลวยเลือกหลักในการเลือก ดูที่อะไรอาหารเม็ดสำหรับปลากระพง
คืออาหารเม็ดเนี่ยนะตอนก่อนผมก็ใช้หลายๆบริษัทมา
อ่า
แต่เมื่อ6ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีเบสโกเข้ามา เสนอแนะนำผม
อืม
มีเซลล์เข้ามาเบสโกเข้ามาผมก็ลองใช้ของเบสโก
อืม
ปรากฏว่า คุณภาพใช้ได้
อืม
ผมก็เป็นตัวแทนขายของเบสโกแล้วก็ให้ลูกค้าใช้ของเบสโกด้วย
อ่า
จริงๆแล้วผมเนี่ยมีลูกค้า มากพอสมควร ที่ใช้อาหารเบสโกอยู่
ก็คือเหมือนกับ น้าหลวยเองเนี่ยก็ใช้อาหารเม็ดของหลายๆบริษัทอยู่นะครับแล้วก็เบโตโกก็เข้ามาบอกว่าก็เลยทดลองดู
ใช่ครับ ครับ
คุณภาพก็ดี
ครับ
เราก็เลยแนะนำเพื่อนๆลูกบ่อที่เราอยู่น้าหลวยมีลูกบ่อทั้งหมด
ลูกบ่อผมไม่น้อยกว่า 30-50 ราย
ไม่น้อยกว่า 30-50 ราย
ครับก็
ครับ
จำนวนปลาที่ผลิตได้ก็ไม่น้อยจาก200 ตันถึง500 ตัน
อ๋อหมายถึงว่าในกลุ่มของเรา
ในกลุ่มของเรา
ปีหนึ่งเนี่ยในส่วนของตัวน้าหลวยเองเนี่ยทั้งผลผลิตปลาของเราด้วยแล้วก็ของลูกบ่อเนี่ยปีหนึ่งเราผลิตปลาได้กี่ตันฮะ
พูดถึงณปัจจุบันนี้นะเต็มที่เลยเนี่ยผมจะผลิตได้ประมาณไม่น้อยจาก
อ่า
2,000 ตัน
ไม่น้อยกว่า 2,000 ตันตรงนี้ก็คือทั้งหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ครับ ตรงนี้ครับน้าหลวยครับ อยากจะทราบนิดนึงว่า ในเรื่องของตัว อ่า ที่บอกว่าโอเคเราลองให้ใช้อาหารของเบทาโกแล้วเนี่ย นอกจากเรื่องของคุณภาพอาหารแล้วมีเรื่องของอะไรอีกที่เราเหมือนกับว่าเขามาช่วยเราในเรื่องของทำให้การเลี้ยงเราประสบความสำเร็จ
ก็คือมีหมอนะครับหมอจะมาเข้ามาดูแลตลอด
อืม
คือดูแลวัดคุณภาพน้ำ มาแนะนำเรื่องหลายๆอย่างของการปัจจัยการเลี้ยง
อ่า
นะครับส่วนใหญ่แล้วหมอจะมาวัดคุณภาพน้ำเป็นหลัก
ครับ
และปัจจัยการเลี้ยงจะมาแนะนำสิ่งนู้นสิ่งนี้หรือบางสิ่งบางอย่าง ก็แนะนำให้ลูกบ่อด้วยผมเองด้วย
อ๋อก็คือแนะนำน้าด้วยแล้วก็ลูกบ่อด้วยให้เขาเลี้ยงแบบว่าโอเคให้เลี้ยงแบบไม่มีปัญหา
อ่า ใช่ครับ ครับใช่
ครับแล้วหลวยครับ ตรงนี้ผมอยากจะถามหนึ่งนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นทุนการเลี้ยงของปลากระพงอ่ะสูงขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
อาหารขึ้น
ครับ
ค่าไฟขึ้น
ใช่ครับ
ทำยังไงถึงจะเลี้ยง ปลากระพงให้สามารถประสบความสำเร็จแล้วก็ยังมีกำไรได้ในสถานการณ์แบบทุกวันนี้ ของน้าเนี่ยเอาประสบการณ์ส่วนตัวของน้าเลย
หนึ่งเลยนะครับก็ ต้องดูแล
อืม
การดูแลเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด
อืม
ต้องดูแลดีแล้วก็เลี้ยงเนี่ย ก็ต้องรู้จักการให้อาหารว่าปลาของเรากินอาหารแค่ไหน
ครับ
เราอย่าเลี้ยงเกินขอบเขต
ครับ
คือพยายามให้พอดีพอดี อย่าให้เสียหาย มันจะลดต้นทุนโดยประจำวันแต่ละวันอยู่แล้วถ้าการเราให้เสียหายเนี่ยมันก็สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์
อืม ครับ
นะแต่เราเลี้ยงพอดีพอดีหรือการให้ไม่เสียหายเนี่ยมันจะลดต้นทุนวันต่อวันเลย
อืม
เราจะประหยัดต้นทุนได้ถึง การจับปลาถึงเวลาจับปลาแล้วเนี่ยต้นทุนจะต่ำลงมา อีกประมาณ 5% ของการเลี้ยงปลาตรงนี้
อืม เท่ากับว่าเราต้องดูในเรื่องของการเลี้ยงการจัดการทั้งหมดด้วย
ใช่ครับ
โดยละเอียดเลย
ใช่ครับ
ตรงไหนไม่สำคัญตัดทิ้ง
ใช่ครับ
ประหยัดได้ประหยัด
คือการเปิดไฟออกซิเจนตีน้ำก็เหมือนกัน พอหัวค่ำมืดเนี่ย สมมติว่าบ่อ3 ไร่ของผมเนี่ยบ่อ3 ไร่ผมจะเปิด2 ตัว
อืม
บ่อ3 ไร่เนี่ยนะแต่พอช่วง2 ตัวเนี่ยมันพอออกซิเจนมันพอเช้าเราเลี้ยงเนี่ยมันไม่มีผลกระทบกับการกินของปลากระพงเนี่ย ออกซิเจนมันจะพอมันก็จะกินปกติ
ครับ
แต่เรามี ตั้งตัวที่3ตัวที่4ไว้สำรอง
สำรองไว้
ถ้าวันไหน รู้สึกว่าอากาศมันอับหรือฝนตกเนี้ย เราก็จะเปิดตัวที่3ช่วยช่วงเวลาเช้ามืด
อ่า
เพื่อให้ออกซิเจนแต่ละบ่อนั้นพอปลาจะได้ไม่กระทบอาหารเวลาเราไปเลี้ยงมันจะได้กินอาหารปกติ
อ่าก็คือ
ครับ
ปลากินอาหารปกติเจริญเติบโตดีแล้วก็ดูแลเรื่องของการเลี้ยงดูออกซิเจนให้ดีเท่ากับว่า
อ่า ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะทำให้ปลาเนี่ยมันโตตามเป้าหมาย
ใช่ครับ
ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็บริหารจัดการได้กำไรละ
ใช่ครับคือปลาเนี่ยเราต้องเลี้ยงอย่าให้เกิน6
ณตรงนั้น
เดือน ต้องผลผลิตต้องมีระดับโลเป็นปลาไซส์8-9 ขีดโลถึงโล
สัดส่วนให้มีกำไรอ่ะ เป็นปลาไซส์ในบ่อหนึ่งเนี่ยสัดส่วนควรจะกี่เปอร์เซ็นต์60-70%ไหม
คือบ่อหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าบ่อของผมเนี่ย3 ไร่
อ่ะ
นะครับใส่ปลา12,000
ครับ
ต้องเป็นปลาไซส์ไม่น้อยจาก 60%
60% ต้องไม่น้อยถึงจะมีกำไร
ใช่ครับแล้วก็เป็นปลาเกินไซส์เนี่ยประมาณ 30%
ครับอีก 10% เป็นปลาตกไซส์ก็คือถ้าเราต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องบริหารจัดการหรือตรงเนี้ยให้มันได้ปลาไซส์
เป็นปลาตกไซส์
60% ของบ่อทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
30% เป็นปลาโลเกินไซส์แล้วก็อีก
เกินไซส์เกินไซส์
10% เป็นปลาตกไซส์
ใช่ครับต้อง
ตรงเนี้ย
ดูแลให้ปลาตกไซส์ให้น้อยที่สุด
ดูแลให้ดีไงก็คือย้อนกลับไปที่น้าหลวยบอก
ครับ
ที่บอกว่าให้ความรู้มาละเมื่อกี้ช่วงที่ผ่านมา
ครับ
โอเค ครับน้าหลวยตรงนี้ผมทราบมาด้วยว่าของปลากระพงของฟาร์มเนี่ยฉลวยปลากระพงเนี่ย
ครับ
เป็นของดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรฮะได้รับอะไรมั่ง
คือผมเนี่ยนะก็ดำเนินการ เรื่องปลาเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ย ได้ GP ของกรมประมง
นอกจาก GRP แล้ว
นะครับ ได้ GP ของกรมประมงมาแล้วก็ผมก็ดำเนินการต่อเนื่องเพื่อเอาปลาไปตรวจ เอาปลาไปให้ทดลองทุกอย่าง จนทำ GI
เป็นสินค้า GI
เป็นสินค้า GI เป็นเนื้อปลาที่ดีมีคุณภาพ ของจังหวัดสมุทรปราการ
ก็คือเป็นสินค้าปลากระพง GI ของทางฉลวยฟาร์มเป็น
ใช่ครับ
ปลากระพง GI ของสมุทรปราการครับ Geo Index
ก็คือมีตำบลนิยมบ้านผมเนี่ย
ที่นิยมยาตรา
เป็นเจ้าแรก
ครับ
ที่ได้ GI จากจังหวัดสมุทรปราการ
ครับผมก็คือ สมุทรปราการเนี่ยดังปลากระพงก็คือต้องมีที่ก็คือตรงจุดเริ่มต้นก็คือของฟาร์มน้าหลวย
ใช่ครับ
ครับผม โอเคครับต้องมาชิมนะครับคุณภาพดีกว่าคุณภาพของเราเนี่ยที่บอกว่าจนถึงได้รับเป็นรับรองเป็นปลากระพง GI ของสมุทรปราการเนี่ยจุดเด่นของเราคืออะไรนะฉลวย
ครับ คือปลากระพงเราพื้นที่ตรงนี้นะเป็นพื้นที่สองน้ำเป็นน้ำก่อยและน้ำจืด ปลากระพงของเราอยู่สองน้ำเนี่ยเนื้อปลาจะหวาน
ครับ
แล้วก็เนื้อนุ่ม
อืม
แล้วก็ปลาเราจะค่อนข้างอ้วนสันหนา
อ่า
สันหนาปลาถ้าแล่ออกมาแล้วเนี่ย เนื้อปลาจะมาก จะได้เนื้อปลามากกว่า
ครับ อืม ครับ
ของปลาที่เลี้ยงคุณภาพต่ำจากเรา
อ่า
ถึงได้ GI จากจังหวัด
ครับ
ตรงนี้เขาเอาไปสำรวจแล้วของเราเป็นอันดับหนึ่งเลย
อ่า
ครับ
ก็คือไม่ได้มั่วๆนะมีการตรวจจากห้องปฏิบัติการแล้วว่ารับรองแล้วว่า
ครับ
เนื้อปลาหวานจริงๆแล้วก็มีคุณภาพจริงๆของทางน้าฉลวย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับสุดท้ายน้าฉลวยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
น้าฉลวยอยากจะสื่อสารอะไรออกไปในส่วนที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลากระพงของเรารวมถึงการทำให้เขาเรียกว่า เครือข่ายหรือว่าลูกบ่อของเราเติบโตของเราคือเติบโตไปด้วยกันแล้วก็สามารถที่จะใช้ยึดสามารถจะยึดอาชีพการเลี้ยงปลากระพงเนี่ย จนถึงปัจจุบันครับ
ก็ต้อง คือเราเลี้ยงแบบครอบครัว
อา
แบบพันธมิตร
ครับ
มีเครือข่ายลูกค้าแล้วก็มีผู้ผม เป็นผู้ อุปการะ
ครับ
แล้วก็มีลูกค้าที่ช่วยกันดูแลแล้วก็มีจำนวนปลาที่ส่งให้แม่ค้าเนี่ย มีคุณภาพแล้วก็พอใช้กับลูกค้า จำนวนมากนะครับแล้วก็ปลาเรามีคุณภาพที่ค่อนข้างดี
อืม อืม
ครับ
ก็คือว่าน้าหลวยก็คือให้ความสำคัญ แม้กระทั่งกับลูกบ่อเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกลูกเรื่องให้ความรู้เรื่องของการเลือกลูกพันธุ์
อ่า ครับ
ช่วยเหลือเรื่องของการแนะนำเรื่องของปัจจัยการผลิตที่ดีเรื่องของอาหาร
ครับ
รวมถึงเทคนิคการเลี้ยง
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของการช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะการหาตลาด เอา contact พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาช่วยจับปลา
ใช่ครับทุกอย่างเลยฮะเราดูแลแบบเหมือนกับพันธมิตรร่วมกัน
ตรงนี้ เป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นครอบครัวเดียวกัน
จนเติบโตมาถึงตรงนี้กว่า 40 กว่าปีของ
ครับ
ฉลวยปลากระพง
ใช่ครับ
ครับผมก็เป็นไงครับไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับ ของปลากระพงของทางฉลวยปลากระพงนะครับเจ้าสำนักแห่งแรกนะครับในการเลี้ยงปลากระพงที่ ตำบลนิยมยาตราจังหวัดสมุทรปราการครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณน้าฉลวยมากครับสำหรับ
ครับผม
ข้อมูลดีๆสำหรับการเลี้ยงปลากระพงในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงที่ทำบริหารจัดการยังไงให้มี
ครับ
ปลามีคุณภาพแล้วก็ได้กำไรในปัจจุบันนี้
ครับ
ครับขอบคุณครับน้าฉลวยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ขอบคุณนะครับ